นักร้องนะครับวันนี้เต๋าภูศิลป์เอาภูศิลป์น้ำปลาร้าแซ่บแบบมีศีลมามอบให้ นะครับ เป็นทานการบริจาคอย่างยิ่งใหญ่ครับในขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีและศิลปินดารานักร้องนักแสดงทุกท่าน จะเข้าขบวน นะครับซึ่งการนี้ ต้องกราบอนุโมทนากับท่านนายแพทย์สามารถธีรศักดิ์ท่านรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับ และอนุโมทนากับท่านนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะ ผู้ดูแลพื้นที่ ท่านรองอธิบดีท่านเข้ามาในพื้นที่ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขก็เดินทางมาให้การต้อนรับมาสนับสนุนและก็ร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ นะครับแล้วก็มีอยู่หลายท่านด้วยกันนะครับท่านผอ.ถาวรขาวแสงนี่ ก็เป็นศิษย์วัดคันธารามท่านพระมหาบัณฑิต ญาณเมธีทอดกฐินสามัคคีครั้งก่อนๆนั้นมหาศาล นะครับท่านผู้อำนวยการ กองแบบแผนนะครับท่านถาวรขาวแสงนี่เป็นแสงบุญแสงบารมีนะครับท่านศรีทุนขาวแสงผู้บุญผู้บารมีนะครับ แล้วก็มีท่านพรเทพล้อมพรหมนะฮะรักษาการผู้อำนวยการ สถานประกอบการเพื่อสุขภาพนะครับท่านวิกร รองผู้อำนวยการสบสเขตหนึ่งเชียงใหม่นะฮะ แล้วก็มีท่านพงษ์พันธ์ชีวสุวรรณวิศวกรโยธาชำนาญการ วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษเป็นต้นนะครับเดี๋ยวเราจะประกาศ เราก็จะถามว่ามีเหตุผลใดทำไมทำไมต้องแห่องค์กฐินและก็เครื่องบริวารที่อยู่ มันก็จะมีเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ เหตุผลที่หนึ่งก็คือ การทอดกฐินสามัคคีในวันนี้ เป็นการทอดกฐินสามัคคีจริงๆเราชักชวนกันมาเชิญชวนกันมาชี้ชวนกันมานะครับ ว่าวันนี้เราจะมีการทอดกฐินสามัคคี เราก็จะมีการประกาศนั้นการประกาศตัวผ่านทางเสียงเนี่ยบางทีไม่ได้ยินทั่วถึง เราก็จึงต้องมีการแห่ เพื่อให้คนที่เดินทางมากำลังเดินทางมาการถ่ายทอดสดในขณะนี้พี่น้องประชาชนคนทั่วโลก ก็จะได้รับรู้ได้รับทราบว่าโอ้ที่วัดคันธารามทุ่งอ้อ อำเภอสันป่าตองเชียงใหม่วันนี้ขณะนี้
โมทนาสาธุนะคะ
กำลังแห่องค์กฐินสามัคคี เพื่อที่จะได้ทอดถวายกัน เขามีจิตใจเขามีใจบุญเขาก็จะอนุโมทนาผ่านสื่อ ผ่านเสียงผ่านภาพ ในประการที่หนึ่ง ประการที่สองฟ้ามีตาเทวดามีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงดังที่เราเชื่อกัน ก็เป็นการประกาศให้ฟ้าให้ดินให้ได้รับทราบและอนุโมทนากับพวกเรา นะครับ นี่แหละครับเป็นสามัคคีจริงๆสามัคคีจึงมีค่ามหาศาลตลอดการก่อเกิดประเสริฐผล พลังงานสร้างโลกใหม่ให้โสภณพลังคนช่วยเร่งรัดพัฒนา เพราะฉะนั้นวันนี้หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นล้าน เป็นล้านแน่นอนสมัครสมานรวมใจไว้เถิดหนา มันสมองกับสองมือคือศรัทธา มีดารานักร้องนักแสดงได้มาแบ่งบุญมาทำบุญร่วมด้วยช่วยกัน เป็นขวัญจิตเป็นขวัญใจให้กับชาวเชียงใหม่ได้ร่วมอนุโมทนา กับท่านสามารถก็ดีกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ดี กับศิลปินดารานักร้องนักแสดงก็ดี นี่แหละครับ วัดที่รวมที่อยู่ได้ ก็เพราะอาศัยพลังของศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาเป็นสำคัญ ข้อคิดอะไรบ้างครับ ก็มีดารานักร้องนักแสดง ดารานักแสดง ดารานักร้องนักแสดง ก็ลองมากันก่อน มา โกสีอารากร เดินทางมาที่วัดคันธารามโกสีอารากรแดง โกสีอารางทองก็เดินทางมาที่วัดคันธาราม โกสีอารากรไม่ธรรมดานะครับพูดใต้สายตาความงานคล่องใจไปไหนก็เปลี่ยนด้วยความกตัญญู โกสีจึงอยู่ยั้งยืนยงมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ มีหลายท่านนะครับเดี๋ยวเราค่อยพูดกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเต๋าภูศิลป์ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กกี้สุดารัตน์ เต๋าภูศิลป์ นั้นขันอาสา นะครับได้เป็นประธานในการนำพาบอกบุญแบ่งบุญให้กับแม่ศิลปินพี่ศิลปินเพื่อนศิลปินน้องๆศิลปินดารานักร้องนักแสดง เต๋าภูศิลป์จึงเป็นศิลปินดารานักร้องนักแสดงที่ส่องแสงอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเต๋าเขามีจิตอาสา นะครับ แล้วก็วันนี้นี่ฝนธนสุนทรเพิ่งมานะครับ โกศรีอารามบอยเพิ่งมามัมลาโคนิกเพิ่งมานะครับคุณนิวคุณเปิ้ลก็เพิ่งมาหลิวจริยานี่มาแล้วนะครับ บ้านอยู่ลำพูนนี่เอง จันประชากรฟอร์ไม้ทองคำตันไม้ทองคำในที่สุดไก่เดอะไวท์นี่เพิ่งมา ก็ได้มาเห็นแล้วครับ ได้เห็นก็เป็นบุญตา ได้เจรจากับพระมหาบัณฑิตก็เป็นบุญใจ ได้มากราบมาไหว้ก็เป็นบุญตัว ให้ท่านพระมหาบัณฑิตประพรมน้ำพระพุทธมนต์ใส่หัวเป็นบุญแก่ชีวิต นะ ธุรกิจการแสดง
เต๋าอนุโมทนาสาธุนะครับ
กับเครื่องกฐินทั้งหลาย เฉพาะผ้าไตรสามไตรและผ้าห่มพระประธานและเทียนปาริโมกข์เท่านั้นนะครับที่ได้ขึ้นมาบนวิหารนอกนั้นจะไว้ที่เดิมนะครับของพี่น้องทหารได้ช่วยกันจัดด้วยนะครับ
หนึ่งสองอีกรูปนะครับอีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็อีกรูปนะครับหนึ่งสอง
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข